ไหม
มันก็เพลิดเพลินเหมือนกันนะ อยากลองอยากลอง
นะ
ตบกะโหลก
เจอนี่
สวัสดีครับ ผม James500 กำลังเดินทาง
สวัสดีครับ ผมต้อมชิวกำลังตามถ่ายเจม
ทริปนี้ครับ Thailand Organic Tourism เราจะพาชาวแก๊งสายกินเดินทางขึ้นเหนือครับ เพื่อทำความเข้าใจกับความหลากหลายของธรรมชาติของผู้คนต้นน้ำครับ ที่กำลังขับเคลื่อนและรักษาวงจรแห่งความหลากหลายในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยแหละครับ
ออกเดินทาง บนถนนที่มันกว้างใหญ่ ทุกเส้นทาง ยังมีเรื่องราวให้เซอร์ไพรส์ แวะจิบกาแฟ พักผ่อนกายเพื่อคลายร้อน ไกลสุดฟ้าไกลสุดตา คือที่ใด
ขึ้นเหนือกันไปอีกนิด จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ สู่จังหวัดเชียงราย เราอยากพาชาวแก๊งสายกินไปทำความรู้จักกับต้นสิหมะ ต้นไม้แห่งชีวิตของชาวอาข่านะครับผม สิหมะใช่ไหมครับ
ครับ
ออกอย่างนี้เลยออกเสียงอย่างนี้เลยใช่ไหม
สี่หมัดสี่เลขสี่อ่ะเลขสี่สี่หมัด
สี่หมัดเงี้ยนะครับ
<laughs>
สี่หมัด แล้วจริงๆมันเป็นผลไม้หรือมันเป็นผักหรือมันเป็นต้นไม้อะไรครับ มันคือเขาเรียกว่าอะไร
ผลไม้ครับเพราะว่าคำว่าสีก็คือเป็นผลไม้อ่ะคือไม่มีคำว่าผักไงอาสีอาสีแปลว่าผลไม้ทั้งหมดไงก็เรียกว่าสีหมัดก็เลยเราคิดได้ว่าต้องเป็นผลไม้
มีเอกลักษณ์ของมันนะ มันก็ไม่ได้เหมือนอะไรนะ แต่ถ้าจะให้ ยกตัวอย่างอ่ะ กินเข้าไปเหมือนเรากิน เปลือกมะขาม ในส่วนตัวผมเหมือนเปลือกมะขามมีความคล้ายๆบ๊วยผง หวานแบบธรรมชาติแต่หวานอมเปรี้ยวอ่ะ ด้วยแต่ผมว่ามันเหมือนมะขามนะ เหมือนมะขาม ลูกครึ่งบ๊วยแต่มันคือซือหม่านี่แหละมันมีเอกลักษณ์ของมันเลย
เรียกว่ามันจะสิมาแช่ ภาษากับว่าเปรี้ยวนี่มาแช่เยอะแช่นี่
แช่
มาเปรี้ยว
แชแปลว่าเปรี้ยวอะไรเงี้ยครับ
เปรี้ยวครับแช่แปลว่าเปรี้ยว
เปรี้ยว สิมาแช่
ประมาณเดือนธันวานี่คือเม็ดก็จะแก่จบแล้ว กอกสีขาวแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เก็บมาได้เลยเก็บมาได้เรื่อยๆจนถึงประมาณ
ครับ
เดือนกุมภา
นี่อันนี้มาลองอันนี้เลยดีกว่าครับอันนี้ปลาย่างซึมะ หรือว่ามันเรียกว่าอะไรครับอันนี้มัน
หมูแล้วคุ้มง่าย
ก็คือใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า
แล้วหอมหมูปลา
ห่อหมกปลา
ห่อหมกปลา
อ่า
มันก็จะมีแบบความจริงมันคล้ายกันอะปลานิลกับปลาดุกเนาะมันจะมีกลิ่นดินมันจะเหมือนแบบสาบหน่อยๆนะเขาก็ใช้กลิ่นอื่นไปกลบ
<chuckles>
มันก็หอมใบตองหอมซึมะนะครับ
ใช่ค่ะ
อาขานี่อย่างสมมุติคนไทยเรียกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้พูดว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะก็บอกว่า
อ่าครับ
น้ำร้อนสิหมามาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
คือสิหมาตัวนี้เนี่ยของอาขานี่จริงๆยังไงก็ต้องไปหามาให้ได้
ถ้าวันหนึ่งต้นมันไม่ขึ้นทำไงครับสมมุติว่ามันไม่มีในพื้นที่อาคาทำไง
ถ้าเราไม่ดูแลป่าสมมติว่าเราถังป่าเพี้ยวป่าหรือทำก็มาต้มไม้ทุกอย่างมันก็จะตายของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิหมาก็มีโอกาสสูญพันธุ์ได้
ความจริงแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่อง รสชาติแล้วก็อาหารนะครับมันเป็นเรื่องของแบบการเขาเรียก secure พื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ย นี่คือต้นน้ำอ่ะมันคือน้ำที่เราใช้มันก็จะมาจากบ้านเขาอะครับ
อ่าฮะ ใช่
ถ้าเขาดูแลบ้านเขาดีเนาะน้ำมันที่ลงไปเดี๋ยวเนี่ย
บ้านเรา
บ้านเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนทำการเกษตรข้างล่างอ่ะมันก็จะ
บ้านเรา
ถ้าเราพูดคำว่าออร์แกนิกนะมันเป็นภาพรวมมันไม่มีใครสามารถมีที่แบบ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่
15 ไร่แล้วก็
ครับ
ใช้เป็นออร์แกนิกด้วยความเข้มแข็งมันคือ
อืม ครับ
ความยึดโยงของแต่ละพื้นที่ที่มันเชื่อมกันมันเพราะฉะนั้นมันต้อง
อืม ครับ
มีความเข้าใจแล้วก็ support ซึ่งกันและกันนะครับในมุมมองผม
ครับ
ผมอยากให้เราเหมือนกับคนทั่วไปได้ explore ความเปรี้ยวอีก รูปแบบหนึ่งนะเหมือนเป็นความเปรี้ยวที่คนข้างบนเขาใช้แล้วก็ผมคิดว่าถ้ามัน เอาไปใช้ข้างล่างมันจะเป็น อีกมิติหนึ่งที่เป็นทางเลือกในความเปรี้ยวครับ
ครับ
เดินทางกันต่อครับ ไปดูการทำสวนของเกษตรคนรุ่นใหม่ครับ ที่ใส่ใจการผลิตอาหารปลอดภัยนะครับทำไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วย มาดูกันครับ
มันเกิดจากว่าแพรอยากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คลีน เราต้องการที่จะ make sure ให้มันสะอาดเพื่อที่เราจะไปอยู่ได้เอง
ครับ
ถ้ามันไม่เป็นระบบนิเวศของเขาอ่ะ มันไม่ใช่วัฏจักรที่มันเกิดมาจากธรรมชาติอ่ะ มันเหนื่อยกับการที่จะต้องไปนั่ง พยายามที่จะ ให้มันออกดอกออกผล คือปุ๋ยต้องไปซื้อมา
อือฮึ
แล้วพอเราเป็นทำออร์แกนิก กว่าจะหาปุ๋ยที่เป็น Certified Organic ก็ลำบาก
อ่า
ก็แพงมีอยู่ไม่กี่เจ้า
อ่า
แล้วมันทำอะไรได้ไม่เยอะ สุดท้ายก็เลยยังมองว่าเราอยากจะได้น้องมาเพื่อแบบเป็นปุ๋ยให้เรา ถ้าธรรมชาติจริงๆมันก็ควรจะมีสัตว์โลกที่มันอยู่ในนั้น มันก็จะ generate ไปมีผึ้งมีวัว มีแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนก
ครับผม
มีอะไร คือถ้ามันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติ มันก็จะชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น
เออว่ะ นี่คืออะไร นี่คือปุ๋ยครับ นี่แหละครับ คือการให้ปุ๋ยแบบออร์แกนิกจริงๆ inspire เนี่ย inspire ผมเลยเนี่ย อยากลองอยากลอง
อยากลองนะ
ครับ
ค่อยๆบีบเขาจะได้ไม่ตกใจ ถูกไหม
มันก็เพลิดเพลินเหมือนกันนะ จิตมันก็ต้องอยู่กับนมอ่ะ แบบว่าปื๊บปื๊บปื๊บอะไรเงี้ย
พี่ต้องมีจิตที่อยู่กับขามันด้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยเธอขยับนิดนึงสิ ขอนมหน่อยขอนมหน่อย
นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการท่องเที่ยว Thailand Organic Tourism นะครับ คือนึกถึงดิถ้าสมมุติว่าเราอยากกินนมใช่ไหมเราก็เปิดตู้เย็นแล้วเราก็หยิบนมมาแล้วเราก็กินแต่เนี้ยคือถ้าเราอยากกินนมเราก็ต้องเดินตามวัว
หลังๆเริ่มจับจุดได้ก็เริ่มแบบมีความสุขอะค่ะ
ครับ
ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง ทำมีความรักกับมัน มันมีพลังมากนะ
เป็นการจัดการสวนแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับที่น่าสนใจเลยทีเดียว ครบลูปเหมือนกันนะครับทำเองขายเองแล้วก็ประยุกต์ใช้เองนะครับ ลองมาดูอีกมุมมองหนึ่งครับของพี่มะเป้งดีกว่า Food Activist ผู้ก่อตั้งสันทรายซิโก ที่ขับเคลื่อนเรื่องวงจรอาหารปลอดภัย
ปัญหาของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดอ่ะมันลากเส้นมาที่โต๊ะอาหาร ทุกอย่างเกิดจากการกินของมนุษย์ทั้งสิ้นที่เราอยู่ที่เชียงใหม่เองอ่ะมันมีปัญหาจากพืชเชิงเดี่ยวค่อนข้างเยอะมากเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เนาะแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจฐานรากเลยนะถ้าร้านเล็กๆคนเล็กๆอยู่ได้อะเศรษฐกิจในชุมชนมันก็อยู่ได้ที่เชื่อใน
ครับ
small business เล็กๆแล้วเกื้อกูลกันเอง ความแข็งแรงมันเกิดจากการที่คนตัวเล็กๆอ่ะเชื่อมโยงและช่วยเหลือกันผมเชื่ออย่างนั้นคือหมากมันมีองค์ประกอบครบมันขาดแค่ความรับรู้ของคนในเมืองหรือตลาดเท่านั้นเองคือฝันเลยคือถ้ามัน เป็นแค่หนึ่งเครื่องปรุงที่มันอยู่ในครัวบ้านเจมส์ที่มันอยู่ในครัวบ้านคนทั่วไป
ครับ
และอยากได้รสเปรี้ยวอ่ะหยิบมันมาใช้สักหน่อยนึงมันเป็นเศรษฐกิจที่ดูแลชุมชนได้ ผมว่าชุมชนเขาอะสบายเลยง่ายด้วยถ้าไม่อยากให้เขาหันไปหาข้าวโพดอะหนึ่งเขาต้องมีรายได้เป็นหล่อเลี้ยงตัวเองได้ก่อนเพราะว่าวันที่เขาไม่มีเงินเขาอาจจะมีกินนะเพราะเขามีความมั่นคงทางอาหารนะแต่เขาอาจจะไม่มีใช้ให้เขาปลูกอะโวคาโดแล้วขายดีกับซื้อมาขายดีอะ
ใช่
ผมอยากลองทำให้ซื้อมาเขาขายดี
นับถือใจอ่ะแกแบบสรรสร้างและสร้างสรรค์อ่ะดูแลและส่งเสริมอ่ะมันพูดคำสั้นๆแต่แบบอันนี้แหละที่แกทำอยู่อะไรเงี้ย ถ้าใครสนใจภาคเหนือเนี่ยหรือสนใจ สิหมะสนใจธรรมชาติสนใจวิธีการทำแบบนี้ตามเรามาครับรับรองว่าคุณจะได้เรียนรู้ได้ลึกซึ้งของความหลากหลายของธรรมชาติครับและคุณจะได้รู้จริงๆว่า Thailand Organic Tourism ที่แท้ทรูมันคืออะไร
เก็บเรื่องราวที่ดีไว้ข้างใน เก็บเรื่องราวที่ดีไว้ในใจ ในที่ที่ฉันไม่เคยไป ในที่ที่ฉันไม่เคยรู้ จะออกไปดูให้รู้ความหมาย